สวัสดีครับ ผมเจมส์ธีรดลนะครับ ผมจากคณะวารสารศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ เบลเขมิสลาเองนะคะ จากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
วันนี้ก็มีข่าวสารมาบอกฮะในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับผม
อยากจะชวนน้องๆมปลายทุกคนเลยมาที่งานธรรมศาสตร์วิชาการเพื่อประชาชน และ ที ยู Open House ประจำปี สองพันสิบหก นะคะ
เป็นงานที่อยากจะเชิญชวนน้องๆมปลายทุกคนนะครับมาร่วมค้นหาตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรหรือว่าอยากเรียนคณะอะไรกันแน่ครับผม
นอกจากจะได้เจอคณะที่ใช่หลักสูตรที่ชอบแล้วนะคะ ยังมีไฮไลท์เด็ดๆอีกมากมาย อย่างเช่น Virtual Reality นะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ วิดีโอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังมีการประกวดผลรางวัลดีเด่นของวิชา ที ยู หนึ่งร้อย แล้วก็ Service Learning ด้วยนะคะ ก็จะเจ๋งขนาดไหนก็ต้องไปดูกันนะคะ
อย่าลืมมากันเยอะๆครับจากที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอาคารยิมเนเซียมหนึ่งนั่นเองในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับผมอย่าลืมมากันเยอะๆนะฮะแล้วมาเจอกัน